อเมริกายังคงเป็นประเทศที่คอยรวบรวมแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาการค้ามนุษย์ทั่วโลก เพราะมองว่าเป็นอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจ รวมทั้งการเมืองของแต่ละประเทศ เนื่องจากการค้ามนุษย์หรือว่า human trafficking เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน การก่ออาชญากรรม ระบบเงินผิดกฎหมาย และการคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้น สหรัฐอเมริกาที่เป็นผู้นำด้านการส่งเสริมค่านิยมเรื่องสิทธิมนุษยชน ย่อมจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาในประเทศตัวเอง รวมทั้งแน่นอนค่ะ ต้องคอยสอดส่องดูแลปัญหานี้ในต่างประเทศด้วย ตามหน้าที่มหาอำนาจที่พร้อมจะช่วยเหลือ และทำข้อมูลเพื่อเป็นกระจกสะท้อนปัญหาในประเทศต่างๆ การทำข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาค้ามนุษย์ของสหรัฐอเมริกา ผลิตออกมาในรูปแบบรายงานการค้ามนุษย์ หรือว่า TIP Report ซึ่งเผยแพร่ให้ทั่วโลกได้อ่านกันเป็นประจำทุกปี เขาทำมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ โดยฉบับล่าสุดก็ได้เผยแพร่ออกมาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะเสนอรายงานฉบับนี้ให้ฝ่ายกฎหมาย หรือว่าฝ่ายนิติบัญญัติของสหรัฐ พิจารณาทบทวนงบประมาณให้ความช่วยเหลือต่อประเทศต่างๆ ที่กำลังเผชิญปัญหาเหล่านี้ อเมริกาจะได้มีงบประมาณเพื่อดำเนินงานด้านนี้ต่อไป และถ้าถามว่าทำไมอเมริกาจะต้องทำเรื่องนี้ด้วย ก็เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมบทบาทมหาอำนาจของสหรัฐ และเป็นการเชิดชูส่งเสริมค่านิยมเรื่องสิทธิมนุษยชนในต่างประเทศ ปีนี้เขาทำรายงานสะท้อนปัญหาการค้ามนุษย์ครอบคลุมถึงใน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประเทศค่ะ ซึ่งถ้าประเทศต่างๆให้ความร่วมมือกับสหรัฐเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้สำเร็จ รวมทั้งสามารถปกป้องสิทธิมนุษยชนได้มากขึ้น ก็เท่ากับว่าสหรัฐประสบความสำเร็จในการดำเนินนโยบายด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรัฐบาลของสหรัฐมีผู้นำเป็นฝ่ายพรรคเดโมแครต ก็จะยิ่งส่งเสริมเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องสิทธิและความเท่าเทียม จะทำให้ฐานเสียงในประเทศของเขาเห็นว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกายังคงเป็นที่หนึ่งในเรื่องนี้ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่สหรัฐนะคะที่ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเรื่องค้ามนุษย์ แต่สหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ก็สนใจแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มากๆเหมือนกัน เขามีการกำหนดให้ทุกวันที่ สามสิบ กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันต่อต้านการค้ามนุษย์สากลด้วยค่ะ ประเทศไทยเราเองก็น่าจะรู้จักหรือว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับปัญหาค้ามนุษย์มาแล้ว เพราะว่าไม่กี่ปีก่อน ไทยเคยถูกมองว่ามีปัญหาด้านการค้ามนุษย์ในระดับที่ค่อนข้างน่าห่วงกังวล จนทำให้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเทียร์สาม หรือว่ากลุ่มที่มีปัญหามากที่สุดในมุมมองของสหรัฐ และหลายปีที่ผ่านมา รัฐบาลของไทยไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็พยายามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ การป้องกันและปกป้องกลุ่มเปราะบางหรือว่ากลุ่มเสี่ยง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ รวมทั้งการส่งเสริมขีดความสามารถของภาครัฐและหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะ เอ็น จี โอ ให้สามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ได้ ความพยายามของประเทศไทยในทุกภาคส่วนเนี่ยเป็นไปด้วยดี จนหลายปีที่ผ่านมาไทยก็ได้รับการจัดอันดับไปในอยู่ในกลุ่มที่ดีขึ้นค่ะ วันนี้ไปดูกันนะคะว่าในปีล่าสุดเนี่ยไทยอยู่ในกลุ่มไหน มีความหมายว่าอะไร และมีประเด็นเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ในมุมมองของสหรัฐอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจบ้าง ขอเริ่มที่เรื่องการค้ามนุษย์ในปัจจุบันสหรัฐเขามองเรื่องนี้ยังไง ในรายงาน TIP Report ฉบับล่าสุด ซึ่งเป็นการทบทวนสถานการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าปีที่แล้ว ประเด็นแรกที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ เขาเลือกจะนำเสนอรายงานการค้ามนุษย์ในปีนี้ โดยเชื่อมโยงกับเรื่องเทคโนโลยีค่ะ ก็คือเชื่อมด้วยการบอกว่า ขบวนการค้ามนุษย์ทุกวันนี้กำลังใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและก็โลกดิจิทัล เอาไปก่ออาชญากรรมมากขึ้นค่ะ การค้ามนุษย์ในปัจจุบันไปเริ่มต้นขึ้นในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลมีเดีย เกม รวมไปถึงแอปหาคู่ หรือว่าพวกอาชญากรรม online scam ไม่ใช่แค่ใช้ในการเริ่มต้นขบวนการค้ามนุษย์เท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังใช้เทคโนโลยีการเงินแบบออนไลน์อย่างคริปโตเคอเรนซีในการดำเนินงานทั้งหมดด้วย นอกจากนี้ กลุ่มอาชญากรยังสามารถหาวิธีจากโลกไซเบอร์ เพื่อปิดร่องรอยการก่อเหตุ รวมถึงความเคลื่อนไหวทั้งหมดของเครือข่ายอาชญากรรมได้ด้วย อย่างเช่นการใช้การเข้ารหัสข้อมูลต่างๆ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหานี้ ควรจะต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีของกลุ่มพวกนี้ค่ะ แล้วก็เอาเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อที่จะเอาคืนอาชญากรพวกนี้ให้ได้ อย่างเช่นการพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เพื่อเอาไปใช้ตรวจจับขบวนการค้ามนุษย์ ที่อาจจะเคยทิ้งร่องรอยการปฏิบัติการเอาไว้ให้พอสืบได้ว่าเป็นกลุ่มไหน ทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะลดจำนวนเหยื่อที่จะไปหลงเชื่อคนกลุ่มนี้ ขณะเดียวกันก็เพิ่มความเป็นไปได้ที่จะจับกุมคนพวกนี้ค่ะ ตอนนี้ก็มีความพยายามในการแก้ไขปัญหานี้แล้ว โดยมีโครงการ Tech Against Trafficking ซึ่งเป็นความร่วมมือของบริษัทผู้พัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ และ เอ็น จี โอ เขารวมตัวกันเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูล แล้วก็พัฒนาระบบตรวจจับขบวนการค้ามนุษย์ขึ้นมา ทั้งในหลายๆประเทศก็มีการออกแบบแอปพลิเคชัน เพื่อที่จะให้ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ หรือคนที่พบเห็นปัญหานี้ได้รายงานเข้ามาอย่างปลอดภัย เรามีข้อสังเกตว่าการที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเลือกเอาเรื่องนี้มาเป็นจุดเด่นในรายงานปีนี้ นับว่าสะท้อนปัญหาจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ประเทศไทยของเรา ก็เจอกับปัญหาการค้ามนุษย์ อย่างเช่นขบวนการ call center หรือการหลอกลวงให้ไปทำงานในต่างประเทศเยอะมากๆ และเรื่องนี้ก็ดำเนินการกันเป็นวงจรด้วย เพราะว่าคนที่ถูกหลอกไปจากขบวนการค้ามนุษย์ ก็จะถูกบังคับให้หลอกลวงคนอื่นๆต่อไป ชาวอเมริกันก็ตกเป็นเหยื่อขบวนการพวกนี้เหมือนกันค่ะ และที่น่าสนใจก็คือ ตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ เขาพูดถึงเรื่องนี้ โดยยกตัวอย่างขบวนการค้ามนุษย์ในเมียนมา ซึ่งก็คงหมายถึงเคสใกล้บ้าน เพื่อนบ้านของประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนอกเหนือจากเนื้อหาใน TIP Report ของปีนี้ ก็คือการมอบรางวัลให้กับบุคคลที่มีบทบาทโดดเด่นด้านการช่วยเหลือ หรือการแก้ไขปัญหาค้ามนุษย์ หรือเรียกกันว่า Tip Hero นั่นเองค่ะ เคยมีคนไทยได้รับรางวัลนี้ด้วยนะคะ ส่วนในปีนี้แม้ว่าจะไม่มีคนไทย แต่ก็มี Tip Hero จากประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือฟิลิปปินส์ได้รางวัลไปครองด้วยค่ะ นอกเหนือจากเรื่องการค้ามนุษย์กับเทคโนโลยี และเรื่อง Tip Hero จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ มุมมองต่อการแก้ไขปัญหาค้ามนุษย์ในภาพรวมค่ะ สหรัฐเขาก็ยังคงให้ความสำคัญกับการร่วมมือกันของทุกภาคส่วน รัฐบาลก็ทำหน้าที่กำหนดแนวทางแล้วก็สนับสนุนทุกความพยายามที่จะเกิดขึ้นต่อไป อันนี้รวมถึงเรื่องการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีมาต่อต้านแล้วก็ต่อสู้กับขบวนการค้ามนุษย์ด้วยนะคะ อย่ามองว่าเทคโนโลยีจะเป็นเรื่องท้าทายหรือว่าเป็นอันตรายเพียงอย่างเดียว แต่ให้มองว่าเป็นประโยชน์ด้วย สำหรับคนที่ควรมีบทบาทในการแก้ไขปัญหานี้นอกจากรัฐบาล ก็คือภาคเอกชน บริษัทต่างๆ เอ็น จี โอ ภาคประชาสังคม อันนี้มีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงกลุ่มเปราะบางและกลุ่มเสี่ยง และตัวเหยื่อเองก็ควรจะให้ความร่วมมือในการต่อต้านการค้ามนุษย์ด้วยเหมือนกัน เพื่อที่จะทำให้โลกของเราปราศจากการค้ามนุษย์ที่เป็นปัญหาทำลายความมั่นคงและเศรษฐกิจไปทั่วโลกค่ะ The Intelligence Podcast ในตอนนี้ขอปิดท้ายด้วยเรื่องของประเทศไทย ซึ่งไทยเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประเทศที่สหรัฐประเมินสถานการณ์ด้านการค้ามนุษย์ และมีการจัดกลุ่มเอาไว้ เพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้ปัญหาของไทยและแต่ละประเทศอยู่ในระดับไหน ควรทำอะไรบ้าง สหรัฐก็จะแบ่งอยู่ สี่ กลุ่มด้วยกันนะคะ เรียงจากกลุ่มที่มีปัญหาน้อยไปถึงกลุ่มที่มีปัญหามาก ตามมาตรฐานของสหรัฐ ก็คือ Tier หนึ่ง Tier สอง Tier สอง Watch List หรือว่าเฝ้าระวัง ไปจนถึง Tier สาม ค่ะ ไทยเคยอยู่ใน Tier สาม นะคะ แต่ปีนี้แล้วก็หลายๆปีที่ผ่านมา ไทยได้รับการจัดให้อยู่ใน Tier สอง ค่ะ ซึ่งการอยู่ใน Tier สอง ในปีนี้ก็ถือว่าต่อเนื่องเป็นปีที่สามแล้ว อเมริกามองว่าไทยมีพัฒนาการด้านการป้องกันและการปราบปรามการค้ามนุษย์ เพราะว่าจำนวนการสืบสวนและการดำเนินคดีมีเพิ่มมากขึ้น รวมถึงมีการตั้งศูนย์คัดแยกผู้เสียหาย และมีความร่วมมือกันระหว่างหลายภาคส่วนค่ะ ยังไงก็ตามไทยก็ยังคงมีโอกาสเพื่อที่จะพัฒนาแก้ไขเรื่องนี้ให้ดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านการป้องกัน การดำเนินการต่อผู้กระทำผิด การปกป้องเหยื่อ และการสร้างภูมิคุ้มกันให้สังคมไทยมีความรู้เท่าทันปัญหานี้ค่ะ สรุปได้ว่าค่อนข้างน่าสบายใจนะคะ ปีนี้อันดับของไทยก็ไม่ตกแล้วก็ไม่เพิ่มขึ้น และใครก็ตามที่กำลังตามอ่านรายงานนี้ ก็น่าจะยังคงมีมุมมองที่ดีต่อประเทศไทย ส่วนโอกาสที่ไทยจะได้รับการปรับอันดับดีขึ้นไปอยู่ใน tier หนึ่งเท่าๆกับสหรัฐอเมริกาเลยเนี่ย เคยมีคนกระซิบบอกเอาไว้นะคะว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ เพราะแม้ว่าทางสหรัฐจะมีข้อมูลมากมายเอาไว้อ้างอิงในการจัดกลุ่ม แต่รายงานของสหรัฐก็ถูกหลายประเทศวิจารณ์ว่า กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่สหรัฐเอาไว้ใช้กดดันประเทศต่างๆ ให้ร่วมมือกับสหรัฐ เพื่อแลกกับการได้อยู่ใน tier ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ แต่สุดท้ายนี้นะคะ เรามองว่าไม่ว่าเจตนาของสหรัฐในการทำรายงานฉบับนี้ออกมาจะเป็นเรื่องอะไร แต่ว่าการที่เรามีข้อมูลเป็นกระจกสะท้อนการดำเนินงานแก้ไขปัญหาของไทยจากภายนอกแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาข้อมูลของสหรัฐนี้ไปใช้ประโยชน์ยังไง หรืออันไหนถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็น่าจะชี้แจงได้นะคะ เหมือนกับที่ประเทศจีนก็ทำ มีการชี้แจงกลับไปยังสหรัฐทุกปี เวลามีเรื่องที่เข้าใจผิด หรือว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริง อีกอันนึงที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆ นอกเหนือจากการดูมุมมองของสหรัฐต่อไทย ก็คือการดูค่ะว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเขาแก้ไขปัญหานี้ยังไงกันบ้าง ปีนี้ในกลุ่ม tier หนึ่งก็จะมีสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ tier สองที่อยู่ร่วมกับไทยก็จะมีมาเลเซีย อินโดนีเซีย ติมอร์เลสเต และเวียดนาม ส่วน tier สอง Watch List ก็จะมีประเทศลาว และ tier สามก็จะมีเมียนมาและกัมพูชาค่ะ ข้อมูลหรือว่าตัวอย่างอะไรแบบนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้ไทยเอามาปรับใช้ได้นะคะ โดยเฉพาะในรายงานปีนี้ซึ่งมีเรื่องการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาแก้ไขปัญหาค้ามนุษย์ เขามีข้อเสนอแนะอยู่เยอะเลยค่ะ ถ้าเราสามารถปรับเอาข้อเสนอพวกนี้มาเป็นประโยชน์ ก็น่าจะช่วยสามารถแก้ไขปัญหานี้ในประเทศไทยได้เป็นอย่างดี และทั้งหมดนี้คือมุมมองของสหรัฐต่อปัญหาการค้ามนุษย์ทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยค่ะ เราก็ยังหวังว่าประเทศไทยจะได้รับประโยชน์จากรายงานฉบับนี้อยู่บ้างนะคะ สำหรับในปีหน้า TIP Report ของสหรัฐอเมริกาจะพูดถึงไทยยังไงบ้าง The Intelligence ก็จะสรุปและนำมานำเสนอคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ